อืม ยังไงดีนะ จัดโปรยังไงดีวะนะล้อพร้อมยางมันก็แพงซะเหลือเกินนะเออล้อก็ปาไปสามหมื่นนะเออสองหมื่นหกนะส่วนยางก็ปาไปสามหมื่นนะ รวมแล้วก็โอ้โหบอกเลยนะห้าหมื่นกว่าบาทนะประมาณห้าหมื่นนะเออห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นห้าเลยนะ แล้วขายลูกค้าเนี่ยก็จะยังไงดีนะห้าหมื่นกว่าบาทนะไม่เป็นไรไหมมานี่มานะสวัสดีครับผมก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่มาพบกันอีกแล้วครับนี่จัดโปรให้เด็ดๆเหมือนเดิมครับชุดนี้บอกเลยเป็นล้อแท้เลนโซ่นะครับลายใหม่เลยวันนี้คู่ให้กับเป็น โตโยนะครับ Open Country ดอก อาร์ ที นะครับนี่โอ้โหดอกเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับนี่แล้วก็ดูดอกดอกยางสินะนี่ยาง Japan นะครับบอกเลยว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมามาหาเราเลยนะส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อไทยสัญชาติไทยแท้นะเบิกใหม่เนี่ยล้อสองหมื่นหกนะ ยางอีก สองหมื่นแปดพัน นะชุดนี้ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับแต่ว่า ห้าหมื่นสี่พัน นะครับใครที่บอกว่าแพงนะครับชอบของถูกๆเราก็มีครับ สองหมื่น กว่าบาทก็มีแต่สำหรับผมนะตากล้องไม้ใกล้หน่อยสำหรับผมนะผมคิดว่านะไปใกล้ดิอ่าสำหรับผมนะผมคิดว่า ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยมันไม่แพงเลยถ้าเกิดว่าเรามาเฉลี่ยเนี่ยมาเฉลี่ยตกปีนึงเนี่ยตกประมาณปีละหมื่นนะเพราะว่าดูดิทั้งล้อทั้งยางเนี่ยล้อแท้ยางแท้เนี่ยบอกเลยว่ายางญี่ปุ่นเนี่ยนี่โอ้โหดอกเนี่ยโคตรลึกนะบอกเลยสี่ปีไม่มีสึกนะถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนลายไม่เบื่อลายก่อนนะเออคุ้มๆแน่นอนนะเหยียบหนักบอกเลยว่าถ้าไม่หนักจริงๆเนี่ยไม่เข้าถึงเนื้อยางแน่นอนเพราะว่าดอกยางมันใหญ่มากนะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนะแล้วก็เป็นดอก เอ ที อาร์ ที ที่เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเออถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเสียงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เราได้นะดอก all terrain สำหรับใครที่ชอบสายลุยสายแคมปิ้งนะเหมาะมากเลยนะสำหรับ Open Country อาร์ ที ตัวนี้นะเออวันเนี้ยมาพิเศษให้เลยนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นหกพัน ไม่ต้องสนใจครับผมจัดให้ไปตัดปัญหาไปเลยครับถ้วนๆไปเลยครับนะลดไปเลย สี่ถึงหกพัน บาทครับเอาไป ห้าหมื่น ถ้วนเท่านั้นว่าโอ้ชุดนี้นะบอกเลยนะเบิกใหม่เนี่ยห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน แน่นอนนะครับแต่วันนี้จัดไป ห้าหมื่นถ้วนถ้ามี turn ลงอีกถ้าลูกค้าออกรถช่วงนี้ป้ายแดงนะผม turn ให้ สามหมื่น เนี่ยลูกค้าจ่ายแค่ สองหมื่น หรือ turn ให้ สองหมื่น จ่ายเพิ่มแค่ สามหมื่น โคตรคุ้มนะรีบมาตามกันได้เลยนะครับนะยางปียี่สิบสี่นะครับขนาดเท่าไหร่เอ่ยมาดูดิอ่าลืมบอกไปเลยนะครับนะอ่าสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบสี่นะนี่สองห้าสองสี่นะครับนี่ยางใหม่เลยนะครับนะดูได้เลยครับล้อใหม่ยางใหม่ครับนี่ติดป้ายอย่างนี้เลยครับนะยังไม่แกะเลยนะครับนี่ลูกค้าจองไว้นะผมจัดให้นะเออจัดไปเลยครับนะของดี ราคาไม่ถูกนะครับของถูกคุณภาพไม่ค่อยดีครับตามราคาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลือกล้อเลือกยางให้เหมาะสมกับรถท่านครับอย่างน้อยๆนะครับเพื่อป้องกันแบบว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินคือหมายถึงว่ายางแตกยางรั่วเสียเวลานะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วใกล้ปีใหม่นะครับรีบมาจับจองได้เลยครับนอกจากราคาชุดนี้ร้องแพงไม่เป็นไรครับบอกแพงนะครับคนซื้อบอกไม่แพงคนแพงบอกไม่ซื้อครับถ้าเกิดต้องการถูกๆเราก็มีครับอยากได้ล้อกินยางกินจัดให้ได้ครับแต่ชุดนี้มันเป็นความที่ว่าล้อแท้ไงคุณลูกค้านะล้อแท้เลนโซ่นะครับคู่ยางนะครับของดีเจแปนมันเลยราคาสูงนิดนึงแต่คุณภาพดีเยี่ยมการันตีก้องล้อซิ่งฝากด้วยครับชุดนี้ ห้าหมื่นถ้วนเท่านั้นครับโอเคครับผมสวัสดีครับ